ทางสื่อ The Matter นะคะบอกว่าสวเนี่ยกลายเป็นปัญหาของระบอบประชาธิปไตยเสียเอง คุยเรื่องสวกับอาจารย์ปวินนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางสื่อ The Matter ด้วย บอกว่าสวเนี่ยถูกออกแบบ ให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย แต่สวไทยนั้นได้กลายมาเป็นปัญหาของระบอบเสียเอง ดังนั้นถ้าจะมีสว ต้องมาจากการเลือกตั้ง ถ้าไม่มีก็คือไม่มีไปเลย แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้นะคะทางคุณพิธา อันนี้จากข่าวเนาะ เขาบอกว่าเมื่อวานนี้คุณพิธาเนี่ยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลรวมกับอีก7พรรคการเมืองได้แถลงการจับมือจัดตั้งรัฐบาลโดยได้สส ทั้งหมด313เสียงขออภัยเนี่ยไม่ใช่เมื่อวานนี้จากข่าวก็คือวันที่18พฤษภาคมเนาะ เขาบอกว่าก็ได้ทั้งหมด313เสียง ถึงแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะสามารถรวมเสียงได้เกินครึ่งของสภาล่างแล้วแต่ก็ในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ง่ายนะบอกว่าจุดยืนของสวเนี่ยจะโหวตให้กับพรรค ที่เสียงมากที่สุดหรือไม่ ทางสื่อนะคะก็เลยได้พูดคุยกับอาจารย์ปวินเนี่ยแหละ เขาบอกว่าฝ่าคลื่น ลมจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยเมื่อพูดถึงสวแล้วโกรธมากมึงเป็นใครปวินเริ่มต้นก่อนกล่าวด้วยว่าเมื่อพูดถึงเรื่องจุดยืนของการโหวตนายก ของสวสิ่งที่เราต้องพูดไปด้วยกันก็คือหน้าที่ของสว หลังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วอย่างไรก็ดีเนี่ยส่วนตัวเป็นอาจารย์ปวินเนี่ยแหละที่มองว่าทิศทางของการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้เนี่ยเป็นแง่บวก จากเหตุผลทั้งหมด3ข้อ ข้อแรกก็คือแรงกดดันของภาคประชาชนที่เริ่มส่งเสียงเรียกร้องให้สวนั้นน้อมรับ ต่อมาก็เสียงของประชาชนอย่างที่เห็นได้จากสวมีไว้ทำไมซึ่งเกิดขึ้น จาก โลกโซเชียลมีเดีย ข้อที่2การขยับตัวของพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคที่จะมาร่วมรัฐบาล อย่างที่เห็นเลยว่าเพียงไม่ถึงอาทิตย์นับจากวันที่ประกาศผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้มีการนัดกินข้าวกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม รวมถึงชวน พรรคหน้าใหม่ที่มีอุดมการณ์ใกล้เคียงกันอย่างพรรคเพื่อไทยรวมพลังแล้วก็พรรคเป็นธรรมเนี่ยมาเข้าร่วม จัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน ข้อที่3ก็คือพรรคฝ่าย ตรงกันข้ามถึงแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะออกแถลงการว่าไม่ไหวกับการโหวต ให้กับพิธา แต่ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ซึ่งมีเสียง 24 เสียง ที่กำลังมีท่าทีว่าอาจจะโหวตให้กับพิธาก็ได้ คนที่พูดถึงเรื่องนี้เรื่องแรกก็คือสาธิต ปิตุเตชะเป็นอดีต รมช.ศึกษาธิการนอกจากนี้เนี่ยอลงกรณ์พลบุตรเนี่ยรักษารอง หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังกล่าวเอาไว้ในวันที่ 17 พฤษภาคมว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยประกาศชัดเจนเลยในเรื่องของการ หาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ว่าจะฟังเสียงของประชาชนในการเลือกตั้ง และเมื่อพรรคก้าวไกลได้เป็นอันดับหนึ่ง ก็ควรที่จะโหวตรับรองนายก โดยยืนยันว่า เอาเรื่องนี้เข้า ที่ประชุมคณะกรรมการนะคะในวันที่ 14ขออภัยในวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา เรื่องนี้จึงต้องติดตามจุดยืนของพรรคเก่าแก่นี้ด้วย แล้วอาจารย์ปวินก็ยังเสริมอีกประเด็นในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลสำเร็จ ก็คือหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย ควรเนี่ยทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองนั้นเป็นรัฐบาลแล้ว โดยเฉพาะการพบเอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆในเมืองไทย และได้พูดถึงนโยบายที่จะเริ่มต้น เมื่อรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางกระแสกดดันจากสังคม สวหลายคนเริ่มออกมาแสดงจุดยืนว่าจะโหวตให้กับพิธาในฐานะของแคนดิเดตนายก ของพรรคที่ได้เป็นคะแนนสูงสุด ซึ่งดังนั้นปวินจึงมองว่าเป็นการจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกลอาจจะเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามปวินยังคงเตือนถึง แท็กติกทุเรศ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการยุบพรรคหรือว่าหุ้นไอทีวี หรือการแทรกแซงทางด้านศาลรัฐธรรมนูญ หรือพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาลควรจะพูดจากันดีๆ กับสวเพื่ออ้อนเสียงรับรองนายกรัฐมนตรี คือหนึ่งในความเจ็บปวด จากทางโฮสต์เองเนี่ยแหละ ผมได้ ฟังคำถามนี้ถึงกับหัวเราะลั่นก่อนจะตอบว่า No ทุกคนมันเท่ากัน คุณมีหน้าที่ของคุณ คุณคิดว่าสวพวกนี้เนี่ยอยากจะให้พูดด้วยอย่างเพราะๆ แล้วจะปล่อยหมัด แม้ผลประโยชน์ของตัวเองเหรอ สวมีไว้ทำอะไร มีไว้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เพราะไร้ผลประโยชน์ใช่หรือเปล่า ต่อมานะคะบอกว่า ประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ถึงแม้ว่าปวินนั้นจะเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลได้สูงกว่าและภายใต้แนวคิดที่ว่าที่นี่เมืองไทย ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นตรงอยู่หลายต่อ หลายครั้งว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นเกิดขึ้นได้เสมอ โดยปวินเนี่ยประเมินถึงความเป็นไปได้กรณีที่ พรรคก้าวไกลเนี่ย จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วก็คงเอาไว้ซึ่ง3กรณี กรณีแรก ก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยจัดตั้งรัฐบาล ถึงแม้ว่าเพื่อไทยจะย้ำหลายครั้งเลยว่าไม่มีแนวความคิดในการแก้ไขของพรรคก้าวไกล แต่ใน กรณีที่สวไม่โหวตให้พิธา โอกาสในการตั้งรัฐบาลก็ย่อมมาตกอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คำถามจากปวินก็คือ พรรคเพื่อไทยเป็นคำตอบของสว และอนุรักษ์ นิยมไทยจริงไหม ในมุมมองของปวินการเปลี่ยนชื่อ นายกจากพิธาเป็นแพทองธารไม่น่าจะส่งผลดีกับอนุรักษ์นิยม แต่เดิมอยู่แล้ว เป็นเสียงข้างน้อยซึ่งพรรคที่จัดตั้งเนี่ย คงไม่พ้นภูมิใจไทยของเสี่ยหนูอย่างแน่นอน บอกว่าอาจจะมีการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือว่านายก ที่จะชื่ออนุทิน ปวินก่อนตัดบทด้วยความเป็นจริงทางด้านการเมืองที่ผ่านมา บอกว่าแต่หัวเราะแบบนี้เนี่ยความจอรอของการเมืองก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนอย่างที่เคยบอก นะคะว่า กรณีที่3นะคะ มีการยุบพรรคเลย ถึงแม้ว่าทางอาจารย์ปวินเนี่ยจะพูดเรื่องนี้พูดไปหัวเราะไป แต่ก็เช่นเดิมทุกอย่างมันเป็นไปได้ในเรื่องของการรัฐประหารด้วย แล้วต่อมาอาจารย์ปวินก็ถามบอกว่าสวมีไว้ทำไม วันนี้เนี่ยไม่มีสวได้หรือเปล่าเราก็พิสูจน์กันแล้วนี่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมีก็เหมือนไม่มีเพราะว่ามันคือสภาตรายางมันเป็นคำตอบอยู่ในตัวเองแล้วว่าไม่มีสวก็เป็นได้ ขยายความคำว่าสภาตรายางข้อมูลจากไอลอ เมื่อปีพ.ศ. 2565 พบว่าสวโหวตไปในทิศทางเดียวกันเลย และมักจะเป็นตัวเลือก ตัวถูกเลือกให้เข้ามา ซึ่งเป็นผู้ เลือกตัวเองเข้ามาก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแหละ เขาบอกว่า พบว่าสวเนี่ยโหวตไปในทิศทางเดียวกันและมักจะเป็นทิศทางที่ทาง คุณรัฐบาล หรือว่าอหต.เนี่ยแหละที่เป็นผู้เลือกตัวเองเข้ามา โดยเขาบอกว่ามันมีข้อมูลว่า 97% ของสวเนี่ยแต่งตั้งโหวต ผ่านพรบงบประมาณไม่มีแตกแถวเลย 98% ของสว มีการแต่งตั้งอนุมัติร่างพรก.ไม่มีแตกแถว แม้ว่าบางฉบับเนี่ยสสเห็นชอบไม่ถึง 60% 99% ของสวแต่งตั้ง ลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายปฏิรูปจากรัฐบาลทุกฉบับเลย แล้วก็ร่างกฎหมายรัฐบาลโหวตผ่านร่างฝ่ายค้านสวแต่งตั้งโหวตสวน ส่วนข้อเสนอของอาจารย์ปวินต่อสวมีอยู่2ทางแค่นั้นเองก็คือ 1 ยกเลิกสว 2 ถ้าจะมีอยู่ก็ต้องกลับไป มีที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนในรัฐธรรมนูญปี 40 บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเมื่อสวถูกออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุน ระบอบประชาธิปไตยแต่สวนั้นกลายเป็นปัญหาของระบอบประชาธิปไตยที่แก้ไขกันไม่ลงตัวเลย ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยจะปล่อยสวให้มีเอาไว้ทำไม ดังนั้นถ้าจะมีอยู่ก็ต้องผ่านการเลือกตั้ง ถ้าไม่มีก็ไม่มีไปเลยเพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำงานอยู่แล้ว นะคะนี่ก็คือส่วนที่ เกิดขึ้นของทาง อาจารย์ปวินนะคะแล้วก็ อาจารย์ปวินบอกว่ากรี๊ด งงว่าถูกทั้ง คุณอนุทินแล้วก็ถูกทั้งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยบล็อกนะคะบล็อกอาจารย์ปวินเรียบร้อยแล้ว ก็ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็3 ชั่วโมงเสร็จๆแล้ว แล้วก็ ล่าสุดนะคะเมื่อ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาอาจารย์ปวินบอกว่าอยากเห็นเพื่อไทยเนี่ยจับมือพร้อมกับภูมิใจไทย นะคะขอบคุณค่ะส่วนตัวของมี่เนี่ยมี่ก็เชื่อว่าเขาจับมือแน่นอน นะเพราะว่ามันแว่วมาอยู่แล้วส่วนเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไร นะก็ลองแสดงความคิดเห็นดูได้นะคะ